ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนเด้อ วันนี้ก็มาหาเห็ดค่ะ มาหาเห็ด แต่ยังบ่ทันได้เจอ เจอสองสามดอกนึง หนึ่งดอกเจอแล้วเนี่ย มันจะเปื่อยแล้วเนาะ เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัวบ่เอา อยากได้เห็ดหน้าม่วย อยากได้เห็ดหน้าม่วยเด้อ โอ้ย ทำไมมันเตะแต่สะดุดแท้มื้อนี้ แม่นผู้ใดเว้าขวัญข่อยวะ เห็ดหยังวะ เห็ดหยัง โอ้ เห็ดหน้าม่วย แต่ว่ามันเปื่อยแล้ว ได้ดอกเดียวค่ะ โอ้ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว งามแท้ๆ งามเนาะ นี่ งาม งาม โอ้ย ยุงก็เยอะด้วยพี่น้อง นี่นะคือเห็ดหน้าม่วยค่ะ อุ้ย นี่คือเห็ดหน้าม่วย เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าหมองนะ ที่เขาเรียกกันนะ เนี่ย ไป หาต่อ ได้สี่ห้าดอกนะ จุ่มนี้ มันร้อนเนาะ มีอีกไหม มีอีกบ่ หรือเบิดแค่นั้นบ่ โอ้ เขาหาเห็ด ค่อยๆ หาไป ก็เจอ ดอกน้อยๆ นี่ เห็นอีกแล้ว อู้ นี่ เจอแล้ว เจออีกแล้ว งามแท้ ตัวมองบ่เห็นเด้ มันดอกน้อย มันอยู่ในขี้ดิน ต้องเขี่ยเบิ่ง นี่ เห็นบ่ นี่ มันอยู่ในหลืบเห็ดแบบนี้แหละ เห็ดอันนี้นะ อุ้ย อ้าว เห็นบ่ นี่ จิ้มเอา งามนะ งาม กำลังออก เป็นกระติ่ม ต้องค่อยๆ หาไป โอ้ย จับเลยเนาะ ยุงก็ยุงก็ยุงขบ ยุงขบหน้าขบตา ไม่ได้ถืออีโม่งมา นี่ หนึ่งดอก มันก็จะออกตามก้อนหิน อุ๊ย โอ้ยเนาะ มีแต่อุปสรรค นี่เห็นไหม ถ้าเรามองไม่เห็น ก็เหมือนก้อนหินนะนี่ แต่มันไม่ใช่ก้อนหินเด้อนี่ เห็ดเด้ เบิ่งจุบเจือเด้ เอฟซีเอ้ย เห็ดค่ะ ไม่ใช่หิน เปิดเบิ่ง นี่เห็นไหม นี่ ออกตามก้อนหินเลย นี่ดอกน้อยมัน ดอกน้อยก็เอาโลด คนอื่นไม่เอา เราไม่เอา คนอื่นเขาก็เอา ในนี้ เห็นไหม งามแท้ งามแท้ๆ หมาค่อยหาอีสังอยู่ทางนั้นน่ะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย เอฟซี นี่ โอ้ย นี่เฒ่าแล้วเนี่ย เฒ่าแล้วก็เอาได้ ไม่เอาก็ไว้นี่แหละ ให้มันเป็นเชื้อปีหน้า เป็นเชื้อมันปีหน้า ปีนี้ก็ไม่ต้องเอา ปีหน้าค่อยเอาก็ได้ นี่เห็นไหม นี่มันออก น้อย นี่ เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดงค่ะ นี่ค่ะ นี่ยายหามาได้เท่านี้ค่ะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย thank you.
โอเคเนาะ เดี๋ยวยายก็หาแถวนี้แหละ เลาะแถวนี้ไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ